ท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน หนึ่งเปรี้ยงปืนลั่นสถานป่า หนึ่งวูบไหวผวาทั้งป่าลั่น หนึ่งคืนนานยาวราวกับกัน หนึ่งฝันฟุบแล้วลับแนวไพร หนึ่งคนควรค่าคารวะ สืบสร้างสัจจะยิ่งใหญ่ หมื่นคำร่ำหาอาลัย รวมใจสืบทอดเจตนา บทประพันธ์โดยคุณจิรนันท์พิตปรีชา สะท้อนให้เห็นถึงชายคนหนึ่ง ที่ก่อให้เกิดคำถามในหัว ว่าทำไมคนคนนี้ต้องเสียสละในสิ่งที่ไม่ใช่ของตนได้ขนาดนั้น คำตอบนั้นมีไม่มาก แต่หลากไปด้วยความรู้สึกอย่างลึกซึ้ง เพราะคนคนนี้ได้อุทิศจิตวิญญาณของการเป็นมนุษย์ เพื่อพืชพันธุ์และสัตว์ป่า อย่างไม่เกรงกลัวสรรพทุกภัยที่รายล้อม และเขาคนนี้ก็คือ สืบนาคะเสถียร ย้อนกลับไปในปี 2518 ณ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่ คุณสืบได้เข้ามาทำงานอนุรักษ์ และพิทักษ์ผืนไพรที่ไพศาล ทุกขวบปีในพื้นที่ที่อุดม มักถูกจู่โจมด้วยพรานล่าสัตว์ตัดไม้ ทำให้ความสมดุลถูกทำลายเรื่อยมา พืชพันธุ์สัตว์ป่าที่พูดไม่ได้ ได้ถูกคุ้มครองตลอด 15 ปีที่คุณสืบดูแล ก่อนที่เดิมพันครั้งสุดท้ายของชีวิตจะมาถึง จากแสงไฟแห่งความมุ่งมั่นที่ไม่เคยดับลงในพงไพรแห่งนี้ แม้ว่าต้องเจอมรสุมที่กระโชกแรงจนเปลวไฟริบหรี่ เช่นเมื่อปี 2529 การสร้างเขื่อนราชประภา ทำให้อานุภาพของมวลน้ำที่ท่วมท้น สัตว์รอดพ้นเพียง 1,364 ตัว บนความตั้งใจและความพยายามสุดทางของคุณสืบ จากเรื่องราวนี้มิใช่เพื่อเราทุกคนเพียงชื่นชอบหรือชื่นชม แต่เพื่อเราทุกคนเสพสมเพื่อสืบสานดังประการต่อไปนี้ 1. สืบเพื่อทราบ ดินดีเพราะป่าปก ป่ารกเพราะเสือยัง เสือมีเพราะหญ้าบัง หญ้ายังเพราะดินดี นับเป็นวัฏจักรของความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าอนุรักษ์ แต่มักชะงักด้วยเสียงปืนฆ่าสัตว์ เช่นในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้ง ที่คุณจิตรพันธ์กิตตาคม คนสนิทของคุณสืบได้เล่าว่า ครั้งเมื่อป่าสนั่นไปด้วยเสียงปืนปะทะ มีเจ้าหน้าที่ถูกยิงจนบาดเจ็บ เมื่อคุณสืบทราบได้แต่ตะโกนว่า ทำไมถึงไม่ยิงผม เหตุใดจึงยิงลูกน้องผม หากผมยังเป็นหัวหน้าที่นี่ ลูกน้องผมต้องไม่ตาย คนที่ตายต้องเป็นผม สิ่งนี้สะท้อนให้เราควรทราบว่า หยาดเลือดที่หยดลงป่า หยาดน้ำตาที่หยดลงผืนดิน ของกลุ่มคนที่คอยปกป้อง นั้นมีค่ามากกว่าการถูกทำลาย เพียงเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการผลาญสิ่งแวดล้อม 2. สืบเพื่อสาร วีรบุรุษแห่งผืนป่า ได้พยายามทุกวิถีทาง แม้ว่าไม่ได้รับการสนับสนุนมากนัก ถึงขั้นควักเงินในกระเป๋าก้าวสู่ต่างประเทศ เพื่อร้องขอให้ผืนป่าห้วยขาแข้งผืนนี้เป็นมรดกโลก เพื่อโบยโบกความยั่งยืนคืนสู่พงไพร เสมือนภาพฝันรอการปรากฏ จนกระทั่งในปี 2534 ภาพฝันนั้นได้กลายเป็นจริง แล้วเหตุใดเราทุกคนจะไม่สืบสานปณิธานผ่านหลัก3ตอดังนี้ ตอที่1ตั้งต้น คือการสร้างตนให้ตระหนักในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ จะช่วยประหยัดโครงการใหญ่ทำลายป่า ต่อที่2ต่อเติม คือการรณรงค์ต่อเติมเสริมโอกาส ให้เสียงของพวกเราทุกคนดังกึกก้อง เพื่อเสียงธรรมชาติและเพื่อนพ้องได้คงอยู่ และต่อที่3ต่อยอด คือการพัฒนาแนวทางในการดูแลรักษา เพื่อไม่ใช่เฉพาะผืนป่าห้วยขาแข้งที่เป็นมรดกโลกเพียงผืนเดียว แต่ผืนป่าทุกผืนบนโลกควรได้รับการปกป้องดูแล ทุกท่านครับ จากเสี้ยวหนึ่งของเรื่องราววีรบุรุษ ผู้ที่มีไฟแห่งการอนุรักษ์ ได้ออกแรงสร้างเกาะปกป้องผืนไพร แม้จะต้องแลกกับเสียงปืนหนึ่งนัดที่สนั่นหวั่นไหว แต่ก็ดังไกลจนได้รับการเปลี่ยนแปลง เราทุกคนจงอย่าให้ปณิธานของวีรบุรุษคนนี้ต้องสูญสิ้น อย่าให้เปลวไฟที่เคยลุกโชนต้องแผ่วลง อย่าให้เหงื่อของความเห็นแก่ตัวหยดลงบนภาพฝันที่เขาวาดไว้ แต่จงร่วมกันสืบสานนาคเสถียรต่อไปให้ถาวร สวัสดีครับ
ใช้เวลา 5 นาที 9 วินา